การสร้างสินค้าจากปัญหาเป็นกระบวนการที่มีชื่อเรียกว่า นวัตกรรม หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Product Development ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อมีการตระหนักถึงปัญหาหรือความต้องการในการแก้ไขปัญหาใด ๆ ที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์หรือวงการที่ต่างกันไปนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ จะพยายามหาวิธีในการสร้างสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่า และสามารถแก้ไขหรือตอบสนองต่อปัญหานั้นได้อย่างเหมาะสม กระบวนการในการสร้างสินค้าจากปัญหาอาจมีขั้นตอนดังนี้ 1. การวิเคราะห์ปัญหา ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นให้มากที่สุด โดยศึกษาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาในขั้นตอนนี้คุณสมบัติที่ต้องการ จากผลิตภัณฑ์ หรือบริการ ต้องได้รับความสนใจเพื่อพิจารณาในกระบวนการออกแบบ 2. การวิเคราะห์ตลาดและผู้ใช้ ศึกษาตลาดและผู้ใช้เป้าหมายอย่างละเอียด เพื่อให้เข้าใจความต้องการและความคาดหวังของผู้บริโภคการสำรวจตลาดและการสัมภาษณ์กับกลุ่มเป้าหมายอาจช่วยในการเข้าใจความต้องการเพิ่มเติม 3. การออกแบบและพัฒนา ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่สามารถแก้ไข หรือตอบสนองต่อปัญหาที่วิเคราะห์ได้ขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหาและตลาดที่เป้าหมายการใช้เทคนิคออกแบบ และวิธีการพัฒนาเชิงนวัตกรรมอาจเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ 4. การทดสอบและปรับปรุง ทดสอบผลิตภัณฑ์ หรือบริการในสภาวะการใช้งานจริง และรับความคิดเห็นจากผู้ใช้เพื่อปรับปรุง หรือปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมมากขึ้น 5. การผลิตและการตลาด หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ หรือบริการได้รับการพัฒนาและทดสอบอย่างพอเพียงการผลิต และการตลาดเป็นขั้นตอนสุดท้าย ในการเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าที่สามารถจำหน่ายและส่งมอบให้กับลูกค้าได้ การสร้างสินค้าจากปัญหาเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และวิจัยเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเชี่ยวชาญ และการศึกษาตลาดและผู้ใช้จำเป็นต้องเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการด้วยเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมีคุณค่า และตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคอย่างเหมาะสม